สวัสดีค่ะสายค่ะ คลิปนี้มาแบบสดใสมากเวอร์นะคะ ก็ซัมเมอร์ทั้งทีเราจะมาสี plain plain เรียบๆ มันก็ไม่ใช่นะคะ คลิปนี้เลยมี how to มาฝากกันเป็น how to รับลมร้อนกับ สาม ลุค สาม สไตล์นะคะ ที่เอาใจสาวๆ ทุกบุคลิกกันไปเลย กับลุคแรกอันนี้นะคะ สดใสแบบ colorful ลุคที่ สอง ในสไตล์สาวหวานนะคะ และลุคสุดท้ายสวยฟาดแบบสายฝอค่ะ เห็นเปลี่ยนหลายลุคแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่างบเครื่องสำอางเราจะบานปลายเพราะว่าคลิปนี้เราจะใช้เครื่องสำอางราคาหลักร้อย ทาดา นี่ก็คือเครื่องสำอางที่เราจะใช้เนรมิตสามลุคในวันนี้ค่ะ กับแบรนด์ IN two IT Poppin Collection แค่เห็นแพ็กเกจก็สัมผัสได้ถึงความสดใสของคอลเลกชันนี้แล้วนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ โทนสีของเขาเป็นโทนสีแบบที่ใช้ได้ในชีวิตจริง ไม่ได้มีสีสะท้อนแสงอเหออหาอะไรแบบนั้นเลยค่ะ โดยคอลเลกชันนี้จะมีไอเทมออกมาด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้น ชิ้นแรกก็คือ IN two IT Face Poppin Blur Paste Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ สามบวก เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ช่วยในเรื่องของการเบลอผิวพรางรูขุมขน แล้วก็คุมความมันค่ะ ตอบโจทย์สาวไทยและอากาศร้อนๆแน่นอนมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ เฉดสี ชิ้นที่ สอง ก็คือ IN two IT Lip Poppin Tint เป็น tint น้ำสูตรพิเศษนะคะ ที่ให้สีชัดแล้วก็เน้นความติดทนนานเขาบอกว่าติดทนตลอดวันนะคะ โดยชิ้นนี้เราสามารถใช้ทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากค่ะ มีให้เลือกทั้งหมดถึง สิบ เฉดสี ชิ้นที่ สาม ก็คือ IN two IT Eye Poppin Eyeliner เป็น Eyeliner เนื้อแบบเจลที่หมุนๆได้เลยไม่ต้องมานั่งเหลานะคะ คุณสมบัติเน้นในเรื่องของความเนียนนุ่มแห้งไวติดทนแล้วก็กันน้ำมีให้เลือกด้วยกัน สอง เฉดสีค่ะ และสุดท้ายนี้ไฮไลท์มากเวอร์ค่ะ นี่คือ IN two IT Eye Poppin Eyeshadow นะคะ เป็น palette Eyeshadow ที่มี หก สีในอันเดียวและทำออกมาให้เลือก สาม โทนสีด้วยกันค่ะ ซึ่ง Eyeshadow ของเขาเนี่ยคะจะมีเนื้อให้เลือก สาม แบบในอันเดียวเลยนะ ก็คือเนื้อ matte เนื้อมุกแล้วก็เนื้อ shimmer นะคะ และอย่างที่บอกไปก็คือโทนสีของเขาเนี่ยเป็นโทนที่ใช้ได้ในชีวิตจริงทุกอันค่ะ อันนี้อยากบอกมาก ๆ ค่ะสำหรับใครที่ซื้อ IN two IT Poppin Collection มาแล้วนะคะ ห้ามลืมสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างกล่องเด็ดขาดนะคะ ที่ลิปที่แป้งอายไลเนอร์ก็มี คิว อาร์ เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่ง คิว อาร์ Code นี้นะคะ จะทำให้เราได้ร่วมลุ้นรับรางวัลใหญ่ของเขานะคะ มีแจกทั้ง iPhone ทั้งแพ็กเกจเที่ยวญี่ปุ่น ใครลืมสแกนบอกเลยว่าพลาดมาก ๆ จ้า ก็ได้เห็นไอเทมทั้งหมดที่ไซจะใช้กันไปแล้วนะคะ ทีนี้ไปดูกันค่ะว่าแต่ละลุคเนี่ยไซจะมีขั้นตอนการแต่งหน้าอย่างไรบ้าง งานผิวลุคนี้เราจะลงแต่แป้งดังนั้นใครมีอารยธรรมใต้ตาก็ใช้คอนซีลเลอร์กลบกันไปก่อนนะคะ จากนั้นใช้แป้งเบลอผิวใช้ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Warm Beige นะคะ ก็ทาลงไปให้ทั่วหน้าค่ะ ตัวแป้งถือว่าปกปิดดีแล้วก็ให้ลุคผิวที่ matte ได้ใจเลย ใครชอบความคุมมันนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์ค่ะ ซึ่งทรายจะ tap ลงบางจุดแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยปัดแบบทั่วหน้านะคะ จะทำให้เป็นการลงแป้งที่ดูไม่หนาเกินไป จากนั้นใช้แป้งเบอร์ศูนย์สี่สีอัลมอนด์มาลงกรอบหน้าเพื่อสร้างมิติเป็น contour แล้วก็ใช้ tint เบอร์ศูนย์หกสี่บูมนะคะมาลงเป็นสีแก้มกัน สีนี้จะเป็นโทนส้มสดใสเวอร์ค่ะ โดยเราจะใช้นิ้วแตะแล้วก็ค่อยๆ tap ลงไปเบาๆบนผิวนะคะ และสำหรับใครที่อยากได้สีให้มันดูอ่อนลงเป็นพาสเทลผสมรองพื้นลงไปนิดนึงค่ะ จะทำให้ได้สีที่มีความ soft ลงค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้แป้งปัดทับบางๆ สีก็จะดูกลืนผิวค่ะ คิ้วสำหรับลุคนี้เน้นเป็นคิ้วทรงตรงนะคะ แต่แนะนำให้มีความโก่งไว้เล็กน้อยนะ ไม่งั้นหน้าอาจจะดูแมนเกินไปได้ แล้วก็เลือกใช้เป็นโทนน้ำตาลอ่อนเนี่ยก็จะช่วยดู soft ลง จากนั้นก็ทำการไล่ดั้งค่ะ พุ่งมากน้อยตามชอบ ทีนี้มาต่อด้วยการแต่งตาจะใช้ tint เบอร์สิบนะคะ ทาลงไปเป็น base ก่อนค่ะ ใช้นิ้ว tap ๆแล้วก็จะต่อกันด้วย Eyeshadow Palette Sassy Girl โทนสีส้มสดใสนะคะ แต่เป็นส้มแบบที่ไม่จัดจ้านเกินไปค่ะ โดยการแต่งตาลุคนี้นะคะ เราจะเน้นให้เห็นสีส้มชัดนิดนึงนะคะ แต่ก็จะ blend ให้มีความฟุ้งนัวค่ะ สามารถแต่งได้ในชีวิตประจำวันนี้ละค่ะ เม็ดสีของ Eyeshadow ในคอลเลคชัน Poppin อันนี้เราว่าสีค่อนข้างชัดเจนดีเลยนะคะ ถ้าอยากได้สีแบบจัดจ้านแนะนำลองใช้นิ้วทาดูค่ะ แต่ถ้าอยากได้สีแบบฟุ้งๆนะคะ ใช้แปรงทาก็จะได้ความแบบละมุนมากกว่าค่ะ เมื่อทาตาเรียบร้อยแล้วเราก็จะต่อด้วยการเขียนอายไลเนอร์นะคะ โดยใช้ใช้เนี่ยสีดำลงไปทั่วขอบตานะคะ เขียนไม่ต้องหนามากนะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนค่ะ เพิ่มความเก๋แซ่บด้วยการใช้อายไลเนอร์สีน้ำเงินนะคะ มาแต้มเติมบริเวณหางตาจ้าก็จะดูแบบมีกิมมิคดูมีอะไรมากขึ้น แล้วก็จบด้วยการดัดขนตาปัดมาสคาร่าจะติดขนตาปลอมหรือไม่ก็ตามอัธยาศัยค่ะ เทคนิคเพิ่มเติม palette อายแชโดว์นี้เราสามารถใช้ในการปัดแก้มได้ด้วยนะคะ และสีอ่อนใน palette เนี่ยก็สามารถนำมาทำเป็นไฮไลท์ได้เช่นกัน ซึ่งบอกเลยว่าว้าวสวยมาก และขั้นสุดท้ายทา tint เบอร์ศูนย์หกสีส้มส้มสีเดียวกับที่ใช้ทาแก้มนั่นแหละค่ะ tint รุ่นนี้เน้นติดทนไม่ต้องทาเยอะมาก เอานิ้ว tap ๆเอาก็จะได้ปากแบบดู soft ๆเบลอๆ มาต่อกันด้วยลุคสาวหวานค่ะ เตรียมผิวด้วยการลงแป้งทั่วหน้าแบบเดียวกันนะคะ จากนั้นก็ปรับทรงคิ้วให้มีความหนาขึ้นนิดนึง แล้วก็ทำการไล่ดั้ง แล้วก็ shading กรอบหน้าด้วยแป้งเบอร์ศูนย์สี่สีอัลมอนด์ค่ะ สีแก้มลุคนี้จะใช้ tint เบอร์ศูนย์ห้าสี่เซอร์ไพรส์ค่ะ เซอร์ไพรส์จริงๆ เพราะว่าสีมันดูสะท้อนแสงมาก แต่เวลาแตะลงไปบนหน้าแก้มแล้วเนี่ย ได้สีชมพูละมุนละไมสุดๆทีนี้มาถึงการแต่งตานะคะจะเริ่มด้วยการใช้อายไลเนอร์สีดำเนี่ยลงไปให้ชิดขอบตาแล้วใช้แปรงเนี่ย blend ให้มันได้เส้นแบบฟุ้งๆก่อน อายแชโดว์ที่ใช้คือ Palette Gorgeous Girl นะคะ ซึ่งเป็นโทนชมพูที่ไม่ได้หวานจนเกินไป ไม่จำเป็นต้องเป็นสาวหวานฟรุ้งฟริ้งก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เป็นโทนสีชมพูแบบที่ไปได้กับทุกสีผิวค่ะ ซึ่งลุคการแต่งตานี้เราจะเน้นให้เห็นสีโทนอมชมพูชัดนิดนึง แต่ว่าจะแต่งออกมาในโทนสีไม่เข้มมากค่ะ ทาตาเรียบร้อยก็ทำการดัดขนตาปัดมาสคาร่าลุคนี้ no ขนตาปลอมจ้าสีปากใส่เลือกใช้เป็นเบอร์ ศูนย์เก้าสี่ Bravo ค่ะ เป็นสีชมพูสดโทน bright นะคะ ช่วยขับผิว แล้วก็ใช้เทคนิคเดิมเอาอายแชโดว์ปัดเป็น blush on ค่ะ เพื่อให้สีติดทนตลอดวัน แล้วก็ใช้สีอ่อนปัดเป็นไฮไลท์นะคะ ซึ่งขอบอกว่าสีอ่อนอันเนี้ยเลิศเวอร์ค่ะ ปัดแล้วหน้าพุ่งแบบผู้ดีผู้ดี ลุคสวยแซ่บอันนี้นะคะ เราจะเตรียมผิวให้มีความอมแทนด้วยการใช้แป้งเบอร์ ศูนย์สาม สี Sand ค่ะ ลงไปให้ทั่วหน้านะคะ แต่อันนี้ต้องระวังนิดนึง ต้องลงแบบทั่วมากจริงๆนะ ไม่งั้นสีผิวมันจะดูไม่เสมอ เพราะว่ามันเป็นแป้งคนละเบอร์กับผิวเรานะคะ และลงทั่วหน้าอย่างเดียว ไม่พอนะจ๊ะ ก็ต้องทำการลงที่คอลงที่เนินอกปัดปัดวนๆไปให้ทั่วค่ะส่วน shading นะคะ ต้องใช้เฉดสีเข้มช่วยนิดนึงนะ แล้วก็เน้นปัดร่องแก้มให้หน้าดูตอบๆค่ะ สำหรับคิ้วนะคะ ลุคนี้ตีโก่งขึ้นไปเลยจ้า ไม่ต้องเขียนหนามากนะคะ เน้นทรงคิ้วแบบชัดๆคมๆค่ะ ส่วนดั้งฟาดแน่นไปเลยค่ะ ขอดั้งแบบพุ่งๆ ต่อกันด้วยแก้มนะคะ ใช้ tint เบอร์ ศูนย์หนึ่ง สี Say Hi เป็นโทนที่นูดที่สุดในคอลเลกชันนี้ค่ะ โดยจะใช้นิ้วแตะแล้วก็ทา tap ๆลงมาเป็นแนวเฉียงจากโหนกแก้มลงมาหน้าแก้ม แล้วทำการเพิ่มมิติใต้ตาให้ดูสว่างขึ้นด้วยการลงแป้งเบอร์ ศูนย์สอง สี Honey จากนั้นมาถึงขั้นตอนการแต่งตาเราจะใช้อายไลเนอร์สีดำนะคะ ลากแบบ cat eye ให้หางตาเฉี่ยวฟุบขึ้นไปเลยค่ะ แล้วที่เหลือก็เขียนให้ชิดเส้นขอบตา อายแชโดว์ที่ใช้คือ Palette Independent Girl นะคะ เป็นโทนสีของสาวมั่นใจค่ะ คุมโทนแบบน้ำตาลเงินทองนะคะ โดยลุคนี้เราจะแต่งเป็น smoky eye เล็กๆ แต่ไม่ blend ให้ดูฟุ้งสูงขึ้นไปมากนะคะ เพราะว่าลุคนี้เนี่ยเราอยากจะแต่งแบบที่เดินถนนตอนกลางวันได้ด้วยค่ะ สำหรับการทาตาเราจะทาทั้งข้างบนแล้วก็ทั้งขอบตาล่างด้วยนะคะ ขอบตาล่าง blend สีเข้มแต่ว่าเน้นให้ดูฟุ้งๆลงมาค่ะ และเพื่อความแซ่บไม่ซ้ำใครนะคะ ขอบตาล่างเขียนด้วยอายไลเนอร์สีน้ำเงินไปเลย จากนั้นก็ทำการดัดขนตาปัดมาสคาร่าติดขนตาปลอมตามอัธยาศัย และเพื่อความแซ่บนะคะ จะใช้ lip tint เบอร์ศูนย์สองสี Call Me ค่ะ จะเป็นโทนสีแดงก่ำๆนะคะ ลงไปให้ทั่ว จากนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ เอา palette มาทำเป็นไฮไลท์นะคะ สีทองอันนี้ไฮไลท์ดีงามนะ แล้วก็แตะสีเงินมา light ดั้งค่ะ สุดท้ายแตะสีทองอีกนิดลงบนปากนะคะ ก็จะได้ลิปแบบ metallic เรียบร้อยแล้วค่ะกับ How to สาม ลุคที่นำมาฝากกันซึ่งแต่งด้วย IN two IT Poppin Collection นะคะ ก่อนจากกันไปอ่ะย้ำราคาให้อีกทีหนึ่งนะคะ Eyeshadow อันนี้จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท lip tint อันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท แป้งเบลอผิว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท และอายไลเนอร์ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ หาซื้อง่ายเวอร์มีในเคาน์เตอร์ IN two IT ทั้งห้างสรรพสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าใน drugstore ชั้นนำทั่วไปนะคะ แต่ถ้าใครขี้เกียจออกไปข้างนอกช็อปออนไลน์ก็ได้เช่นกันค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินทูอิทคอสเมติก ดอท คอม หวังว่าคลิปนี้จะถูกใจกันแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย